สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมถุนช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาตามการโคจรของดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมของท่านกันค่ะว่าจะส่งผลอย่างไรบ้าง คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้ว ตำแหน่งดาวตั้งรับในเรือนลัคนา และทักษาจรจะมีผลกับการพยากรณ์ร่วมด้วย หากท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิด ท่านสามารถดูตามราศีรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ในการผูกลัคนา ท่านจะต้องใช้วัน เดือน ปีเวลาที่เกิดและจังหวัดที่เกิดเพื่อหาจุดกำเนิดของแต่ละท่านค่ะ และหากท่านอยากทราบเรื่องราวที่สำคัญ แนะนำให้ท่านผูกดวงชะตากับอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ ลัคนาคือร่างกาย อาทิตย์คือพลังชีวิต จันทร์คือจิตใจและอารมณ์ เรามาดูตำแหน่งดาวที่มีการย้ายราศีกันก่อนในช่วงครึ่งเดือนหลังกันค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะมีการยกเข้าสู่ราศีตุลและได้ตำแหน่งนิจในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวพระพุธจะมีการยกเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมและครองตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวพระศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมและครองตำแหน่งเกษตราธิบดี คลิปนี้จะใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ในส่วนของท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็สามารถดูตามราศีได้ค่ะ และท่านที่ได้ผูกลัคนาไว้แล้วสามารถดูตำแหน่งดาวตั้งรับของท่านค่ะ ก็จะได้การพยากรณ์ที่เต็มร้อยไปเลยนะคะ ส่วนการพยากรณ์นี้จะเป็นการพยากรณ์โดยรวมจะมีผลกับตัวท่านแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และท่านที่มีลัคนาหรือราศีอยู่ในราศีเมถุน ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธในช่วงวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ยังคงได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนพันธุ เรียกได้ว่าตัวท่านนั้นกำลังมีเรื่องของการสร้างความมั่นคง เรื่องของการเดินทางระยะใกล้ เรื่องของการออกไปสู่สังคมแล้วก่อเกิดสิ่งที่ดีๆ บางท่านก็จะมีการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนใหม่ๆ การทำอะไรที่เกี่ยวกับบุตรหลาน เกี่ยวกับบริวาร สำหรับบางท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างประเทศ เพื่อวางแผนเพื่อทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ หรือเรื่องของการสร้างความมั่นคงบางอย่างค่ะ เรียกได้ว่าดาวที่มากุมร่วมกันแบบนี้ อาทิตย์กุมร่วมศุกร์ได้ตำแหน่งดาวคู่สมพลจะทำอะไรก็สามารถทำได้โดยง่ายดายนะคะ ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุน้ำมีเสน่ห์ในตัวนะคะสำหรับการที่จะทำอะไรกับเรื่องของภพเรือนนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธเรียกว่าเป็นดาวคู่วางแผน ท่านจะทำอะไรแบบเป็นขั้นเป็นตอน และจะมีเรื่องของคนในครอบครัวเข้ามาคอยสนับสนุนส่งเสริม ให้เรื่องการอำนวยความสะดวกสำหรับท่านค่ะ ภพเรือนพันธุยังหมายถึงท่านที่ทำอะไรเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถยนต์ ที่ดินต่างๆค่ะ ท่านจะสามารถทำได้ดี และในระยะนี้ดาวพฤหัสยังคงมีการเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธ พฤหัสและอาทิตย์เป็นตำแหน่งดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ การงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคง หรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ท่านจะสามารถทำได้ดี และสามารถที่จะปิดเคสใหญ่ได้ ได้รับเงินก้อนโตในช่วงระยะที่ดาวอาทิตย์เล็งกับพฤหัสแบบนี้ค่ะ และบางท่านจะมีเรื่องของเพื่อนฝูงที่เข้ามาคอยสนับสนุนส่งเสริมด้วยเช่นกันค่ะและในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวตัวตนของท่านจะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ปุตตะเกี่ยวกับเรื่องของบริวารบุตรหลานคนที่อายุน้อยกว่าท่าน หรือสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของความรัก เรื่องของนวัตกรรมต่างๆ การลงทุนระยะสั้นจะมีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ช่วงนี้อาจจะได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบริวาร ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนนี้บริวารเข้ามาส่งเสริม การทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆจะสามารถทำได้ดีและโดดเด่นค่ะ แล้วก็ตัวตนของท่านก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ค่ะแต่ให้ระวังนะคะ เพราะว่ามีตำแหน่งของดาวพระราหูที่เล็งกันอยู่ค่ะ ราหูและดาวพระพุธเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เพราะฉะนั้นระวังเรื่องเกี่ยวกับการโดนนินทา การโดนใส่ความ การโดนพูดจาในเรื่องของการทำให้ตัวท่านนั้นเสียหายเสื่อมเกียรติได้ค่ะ เพราะยังมีดาวพระอาทิตย์ที่เล็งกับราหูด้วยเช่นกันค่ะ ระวังในเรื่องนี้นะคะเรามาดูตำแหน่งดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านกันค่ะ พฤหัสยังคงครองตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่ณขณะนี้มีการพักองศาในภพเรือนกัมมะภพเรือนแห่งการงาน และพฤหัสยังมาจากเจ้าเรือนปัตตนิเจ้าเรือนแห่งคู่ครองความรักคนรักนะคะ และในภพเรือนปัตตนิมีดาวเกตกุมร่วมค่ะ เพราะฉะนั้นขอพูดในเรื่องของความรักหรือคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าท่านที่ทำอะไรแบบมี partner มีส่วนแบ่งในช่วงระยะนี้ท่านจะมีสิ่งที่เข้ามากระตุ้นได้นะคะ ดาวพระเกตมีการเล็งกันกับดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระอังคารทับตัวตนของท่าน อังคารอยู่ในบ้านของดาวพุธแบบนี้ มีดาวเกตเล็งแบบนี้ ให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนการค้า เรื่องการทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ ให้ระวังในเรื่องของคู่ครองคนรักที่จะเกิดเกี่ยวกับปากเสียง เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้ง ทำให้เกิดปัญหาของเรื่องลาภผลบางอย่าง ทำให้เกิดการถกเถียงหรือเกิดภาวะทางด้านอารมณ์ได้ค่ะ ดาวอังคารที่เล็งกันนี้เรียกได้ว่ามีการเดินวิปริต การโคจรวิปริต เดินอยู่กับที่หมุนวนไปรอบๆ เดินถอยหลังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาจะซ้ำๆวนๆอยู่ที่เดิมค่ะ ลาภผลบางอย่างที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดความช้าความเสื่อม หรืออาจจะเกิดเรื่องที่เรียกว่าสูญเสียลาภผลไปหรือไม่เป็นไปตามเป้าหมายได้นะคะ เนื่องจากการโคจรวิปริตนี้ส่งผลให้ท่านจะตัดสินใจอะไรได้ไม่เฉียบขาดค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเร็ว การทำอะไรแบบไม่ทันคิดหรือว่าไม่ได้วิเคราะห์เหตุผลขอให้ท่านพึงระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะดาวพระอังคารทับตนุลักษ์ของท่านเล็งกับภพเรือนปัตตนิ ซึ่งมีดาวพระเกตมาคอยกระตุ้นอีกด้วยค่ะ ระวังและไตร่ตรองในส่วนที่เป็นผลประโยชน์เกี่ยวกับลาภผล หรืออุปสรรคปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งต่างๆ ท่านต้องพึงระมัดระวังให้ดีในช่วงครึ่งเดือนนี้ค่ะ และเราย้อนมาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันค่ะ ดาวพฤหัสมีการพักองศาอยู่ในภพเรือนกัมมะภพเรือนแห่งการงาน เพราะฉะนั้น หลายๆท่านนะคะ ก็คงจะได้มีการเริ่มต้นทำงาน หรือใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานได้อย่างเต็มที่ ตำแหน่งนี้เรียกว่าทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนา เป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านอุปสรรคผ่านขั้นตอนในการทำงานผ่านการไตร่ตรองวางแผนค่ะ แต่เมื่อดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งนี้ให้คุณต่อตัวท่าน จะทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการและใช้เรื่องความรู้ความสามารถในด้านการงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ และท่านที่ยังไม่มีงานทำหรือคิดจะเปลี่ยนงานคิดจะทำอะไรอยู่ในจังหวะนี้นะคะ ก็ยังคงมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนอยู่นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสถึงกันกับดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งได้ตำแหน่งเกษตร และท่านก็จะพบเจอกับงานที่ดีสิ่งที่ดีกว่าค่ะ ลองวัดจากความรู้สึกแล้วก็เรื่องของหลักเหตุผล สมมุติว่าท่านทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วท่านต้องการที่จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง นึกถึงความเป็นจริงว่าการที่เราย้ายไปมีส่วนดีหรือส่วนเสียต่างกันอย่างไรค่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด เชื่อมั่นในหลักของเหตุผลแล้วสิ่งต่างๆจะเกิดผลดีกับตัวท่านค่ะ และบางท่านก็จะมีเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองเข้ามาคอยสนับสนุนและส่งเสริม เพียงแต่ต้องพึงระวังในเรื่องการทะเลาะวิวาท ในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินใจเร็วค่ะ มาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กันค่ะ ดาวพระเสาร์ยังคงครองตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่ยังคงมีการโคจรวิปริตอยู่นะคะ เรียกว่าในช่วงระยะนี้เสาร์จะเดินแบบช้าๆค่ะ จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และเสาร์นี้เป็นเสาในภพเรือนที่เข้มแข็ง แต่อยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าทุสถานภพ ภพเรือนมรณะค่ะ สิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆ หรืออะไรที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยต่างๆนะคะเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตร ถ้าท่านมีเรื่องของอาการเจ็บป่วย เรื่องของโรคเรื้อรังเดิมๆ ท่านก็จะเจอการรักษาที่ถูกต้อง และดาวพระเสาร์หมายถึงโรคที่เกี่ยวกับ ฟัน กระดูก โรคเกี่ยวกับผิวหนัง หรือจะเป็นโรคเรื้อรังที่เป็นมาแต่เดิมนะคะ บางท่านจะมีอาการเกี่ยวกับโรคผิวหนังตลอดในช่วงขณะที่ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ บางท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปวดกระดูกปวดข้อปวดหลังแบบนี้นะคะ แต่ดาวเสาร์ก็จะทำให้ท่านนั้นเกิดเรื่องของการเจอช่องทางรักษาที่ถูกต้องค่ะ หรือสิ่งเก่าๆที่ท่านทำสิ่งเก่าๆที่เคยทำแล้วเกิดความเสียหาย ก็ยังคงถือว่านำมาปรับให้เกิดเรื่องดีหรือสิ่งดีให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ในช่วงที่เสาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ค่ะ และเสายังมีการทำตำแหน่งจตุโกณกับดาวพระราหูในภพเรือนลาภะอีกด้วยค่ะ คู่นี้เรียกว่าคู่มิตรใหญ่ถึงกัน ลาภผลอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งเก่า ลาภผลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน เรื่องของอสังหา ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้นะคะและภพมรณะยังหมายถึงที่ไกลๆ หมายถึงต่างชาติต่างภาษาอีกด้วยค่ะ ท่านที่ทำอะไรสัมพันธ์กับต่างชาติ หรือที่ไกลๆ หรือที่ที่ธุระกันดารแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะสามารถทำได้ดีดาวเสาร์จะให้กำลังในการส่งเสริมอย่างเต็มที่ค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพระราหูกันบ้างค่ะ พระราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะ เจ้าเรือนแห่งบุญกุศล เจ้าเรือนแห่งเรื่องของความสำเร็จโชคลาภ เจ้าเรือนของการที่จะมีคนเข้ามาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ หรือจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นลักษณะของเจ้านาย หรือเพื่อนสูงศักดิ์ผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ มาสถิตในภพเรือนลาภะได้ตำแหน่งเทวีโชค บางท่านก็จะได้พบเจอกับ คู่มิตรหรือพบเจอกับผู้ใหญ่ที่เข้ามาคอยช่วยเหลือเข้ามาคอยเอ็นดูท่านหรือคอยส่งเสริมให้ตัวท่านนั้นเกิดเรื่องของความสำเร็จเกิดเรื่องของสิ่งดีๆที่จะทำให้ตัวท่านประสบความสำเร็จและในช่วงที่ดาวพระราหูเจ้าเรือนสุภสถิตในภพลาภะแบบนี้หลายๆท่านก็เรียกว่าเดินทางสายบุญทำบุญสะสมบุญกุศลกันนั่นเองค่ะแต่เจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนแห่งลาภผลมาสถิตกุมตนุลักษ์ของท่านนะคะเพราะฉะนั้นอังคารอยู่บ้านดาวพระพุธอย่างที่แจ้งไปค่ะระวังเรื่องของการปะทะระวังเรื่องของอุปสรรคปัญหาลาภผลเพราะดาวมีการโคจรวิปริตท่านต้องคิดไตร่ตรองเรื่องลาภผลบางอย่างสิ่งที่จะได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายบางครั้งท่านมองว่าท่านจะได้ หนึ่งพัน แต่เมื่อท่านทำไปแล้วท่านอาจจะเหลือแค่ห้าร้อยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นหยุดชะลอและลองพินิจพิเคราะห์พิจารณาให้ดีค่ะแล้วสิ่งต่างๆจะฟื้นกลับดีได้ค่ะ ส่วนเรื่องความรักเรื่องหัวใจนะคะดาวคู่ครองของท่านที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมถุนคือตำแหน่งดาวพฤหัสแล้วยังมีดาวเกตกระตุ้นค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่แจ้งเรื่องของคู่ครองคนรักยังคงมีการร่วมงานยังคงมีการทำอะไรร่วมกันค้าหรือสนับสนุนในเรื่องการงานและดูแลใส่ใจท่านอย่างดีอยู่นะคะถึงแม้ดาวคู่ครองคนรักจะมีการพักองศาแต่ก็ถือว่าอยู่ในจุดในตำแหน่งที่เข้มแข็งค่ะและก็ยังมีดาวพระพุธดาวพระศุกร์เล็งกันอยู่นะคะคู่ครองคนรักยังคงช่วยสร้างความมั่นคงและดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยเกี่ยวกับบ้านเรือนเกี่ยวกับคนในครอบครัวของท่านเป็นอย่างดีค่ะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วท่านที่มีคู่แล้วนะคะดาวปัตตนิของท่านเข้มแข็งนะคะหากช่วงระยะนี้ใครมีปัญหาอะไรกับคู่อยู่ก็พยายามที่จะวางให้ได้นะคะพยายามที่จะทำความเข้าใจเขาคนนั้นให้ได้เพราะว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพเรือนการงานแบบนี้เขาคนนั้นจะเป็นคนที่มีความมั่นคงพอค่ะในเรื่องของจิตใจหากท่านช่วยกันร่วมทำในสิ่งดีๆเชื่อได้ว่าในช่วงที่พฤหัสให้คุณในภพเรือนการงานแบบนี้สิ่งต่างๆจะตอบแทนกลับมาในด้านดีอย่างแน่นอนค่ะและเรามาดูดาวพระศุกร์ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจหรือจะทายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะดาวพระศุกร์มีการสถิตอยู่ในภพเรือนพันธุค่ะและกุมร่วมกับพระพุธพระอาทิตย์แต่ดาวพระอาทิตย์จะมีการยกมาสู่ราศีตุลในวันที่สิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อศุกร์อยู่ร่วมกับพุธเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในภพเรือนพันธุตัวท่านก็มาสถิตร่วมด้วยแสดงว่า จะเจอคู่ที่สร้างความมั่นคง จะเจอคู่ที่มาร่วมทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง หรือคู่เกี่ยวกับต่างชาติ หรือทำอะไรเกี่ยวกับระบบออนไลน์ ระบบไอทีด้วยกันนะคะ ถ้าเจอคู่ลักษณะแบบนี้แสดงว่าความรักของท่านไปต่อได้ค่ะ ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์จะได้ตำแหน่งนิดตำแหน่งที่ดาวอ่อนกำลังก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าดาวตัวตนของท่านที่มากุมร่วมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนปุตตะและกุมร่วมกับอาทิตย์ กุมร่วมกับพุธด้วยในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะเพราะฉะนั้นความรักจะเกิดความมั่นคง จะเกิดในเรื่องของสิ่งดีๆ เกิดในเรื่องของความเจริญเกิดขึ้นค่ะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ความรักสดใส ความรักอาจจะเจอกับรักที่มาจากเพื่อนแนะนำ หรือมาจากการออกสู่สังคม หรือได้พบเจอกับเพื่อนแล้วพบเจอเปลี่ยนเป็นความรักแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ บางท่านก็จะได้พบรักจากการเดินทางไกลด้วยเช่นกันค่ะ แต่ก็ต้องพึงระวังหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เพราะมีดาวพระพุธเล็งกับดาวพระราหู และดาวอาทิตย์ก็ยังคงเล็งกับราหูด้วยเช่นกัน อาจจะมีเรื่องของการโดนนินทาว่าร้ายการโดนใส่ไฟใส่ความค่ะ หรือทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ราหูเล็งกับดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์แบบนี้นะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าความรักอาจจะเกิดเรื่องร้อนแรงระวังในเรื่องความรักแบบรวดเร็ว ความรักแบบชั่วข้ามคืนปุบปับนะคะ เพราะว่าจะเกิดเรื่องเสียหายตามมาได้ค่ะและสำหรับหลายท่านที่สอบถามมาว่าทำไมดวงชะตาในเรื่องของการงานไม่ดี ทำไมดวงชะตาในเรื่องของการเงินไม่ดี อย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติท่านฟังจากการพยากรณ์ในลัคนาและราศีนี้ขอให้ท่านทราบว่าเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หากอยากทราบการพยากรณ์ที่แม่นยำผูกลัคนาและดูดาวตั้งรับในตำแหน่งเดิมของลัคนาของท่านค่ะ ท่านก็จะสามารถทราบจุดกำเนิดและรู้ว่าดาวที่มาให้คุณสมมุติว่าให้คุณในเรื่องการงานและมีดาวคู่ศัตรูมาเล็ง สิ่งที่มาเล็งกันเป็นอุปสรรคปัญหามาจากเรื่องใดท่านก็จะสามารถทราบได้ค่ะ ยังไงก็ขอจบคำพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่มีลัคนาหรือราศีอยู่ในราศีเมถุนดวงชะตาช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น เราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่านล่วงหน้า ถ้าท่านไม่อยากพลาดกับทุกสาระดีๆ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ